สวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชม ก็มาชมในภาคค่ำนะครับก่อน ก่อนกลับบ้านครับ ลูกนี้เอาไปเอามาครับผมทำไปทำมาได้ สี่สิบแปดครับคูณยี่สิบครับ เนื่องจากว่า บางจุดมัน ไม่สามารถเอาลงครับผมมันมันเป็นหินครับ มันเป็นหินก็เลยเผื่อเผื่อไว้ให้เยอะๆหน่อยครับ บางจุดมันไม่ถึงสามเมตรครับ ก็เลยเผื่อไว้ครับ สารวัตรกำลังเล็งเป้าไปทางนี้ครับผม เล็งเป้าครับ
โอ้ พักเหนื่อยอยู่
ทางนี้ ก็จะถึงมุมตรงนี้ครับก็ไปเลยครับทีนี้
ได้มุมแล้วก็ไปเลย
เป็นวันแรกครับ หลังจากไม่มีไม่มีปีกครับผมวันนี้ <laughs> ด้วยฝีมือล้วนๆครับผมไม่มีปีกครับ ไม่มีตัวช่วยนะครับในการ สโลปครับผมสารวัตร
หักแล้ว
เฮ็ดปีกหักกับของเองครับ เฮ็ดปีกหักเองครับก็ต้อง ทำเองแหละครับบัดนี้ ท่านสารวัตร
ปีกหัก
หักเร็ว
หักไปทำปีกไงเราไป
ไปงัดต่อเนาะ บอกว่ายังงัดต่อข้างหลาย เพลินครับสงสัยจะเพลินนะครับว่า เมื่อก่อนนี้งัดงัดเรามันไม่เป็นไรครับงัดหินงัดอะไรนะครับไม่เป็นไร ก็เลยจะเพลินก็เลยคิดว่ามันมันแข็งแรงครับ ก็เลยไปงัดหินครับมันก็แข็งแรงจริงนะ ไปไปงัดไปงัดตอครับตอไม้เมื่อวานนี้ครับ ตรงคันคูสระนะครับ มันเกิด น็อตขาดครับผมน็อตตัวใหญ่ๆที่จับนะ ขาดแล้วทีนี้มันเอาไม่อยู่ครับทีนี้มันก็เลย
ใส่
พับเลยครับ เสียงน็อตขาดดังตามมาหนึ่งพี่น้อง เนื่องจากว่าสระลูกนี้ครับผม มี ลูกนะครับ คุณตาเจ้าของบ่อนะครับมีลูกเป็นเป็นพระนะครับ เป็นพระ ที่เป็นพระผู้ใหญ่นะครับใน ในแถวนี้ครับ ท่านก็เลยมาดูให้นะครับมาดูให้โยมแม่ครับ เป็นเป็นพระพระอาจารย์ด็อกเตอร์ครับผม มาดูให้นะครับมาดูให้แล้วทีนี้ก็ ลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาเล่นมาดูเยอะครับ <laughs> บารมีเกิดขนาดบ่อนี่ เลี้ยงอารามขับขอบสาเลยครับ <laughs> เลี้ยงอารามเลย น้องไฉไลของเราก็กำลังรออยู่นะครับรอช่างอยู่ รอช่างมาตรวจเช็คร่างกายครับ
วันจันทร์ออกงานไหม
ก่อนออกทำงานครับฮะ
วันจันทร์ออกงาน
ยังว่าแล้วคันสร้างมามื้ออื่นก็สิได้ออกงานวันจันทร์ครับ วันจันทร์จะได้ออก เฮ็ดงานจ็อบ
ไปทดลองบ่
ร่องงานจ็อบ ถ้าสร้างบ่มาก็
แกตอนนี้บ่
ได้แก้ซะนี่ไป <laughs> แก้สดใสไปครับ
ไปก็ได้
น่าจะได้เอาสดใสไปนะครับเพราะว่าซานี่ก็
ไม่ใหญ่เนาะ
ไม่รู้ว่าจะจบไหมครับพรุ่งนี้ตรงนี้ถ้าจบก็ได้กลับบ้านนะครับ
นี่จะเสร็จไหมอ่ะ
ฮะ
จะเสร็จไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องเอา
เพราะว่ามันมีงานชั่วโมงนั้นเพิ่นสิเฮ็ดบ่ คันเพิ่นบ่เฮ็ดก็มันก็น่าจะแล้วอยู่ สงสัยฟันน่าจะหมดในบ่อนี้แหละครับ อุตส่าห์ทนมานานครับฟัน ห้าร้อย เจ็ด แปดสิบชั่วโมงครับ ยังอยู่มาได้ครับ ถ้าคิดเป็นคิวตอนนี้ก็ประมาณ โอ้ น่าจะ เกือบแสนคิวแล้วครับที่ขุดมาครับคันนี้ ว่าบ่อละสามพัน สองพันหนึ่งร้อยคิว สิบห้าบ่อนะครับ ตีไปประมาณสิบห้าบ่อแล้วครับ แล้วก็มีงานชั่วโมงอีกน่าจะยังไม่ถึงครับประมาณหกเจ็ดหมื่น หกหมื่นคิวได้ครับ ยับท่าใดน้อท่าน โอ้โห เป็นหินแบบบางจุดมันก็ลงได้นะ เป็นหินทรายครับ บางจุดนี่ก็ไม่ยอมลงเลยอย่างนี้ครับ ได้ยินเสียงนี้ทั้งวันเลยวันนี้ครับ กรวด กรวด บ่อนี้ใหญ่กว่าบ่อนั้นอีกครับ ทั้งใหญ่ทั้งกว้างครับ กว้างตั้งยี่สิบเมตรครับบ่อนี้ ยาวตั้งสี่สิบแปดครับ เออ ดังพัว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  วันนี้สารวัตรต้องเร่งครับ เพราะว่า ว่าจะเอาให้เสร็จพรุ่งนี้ครับ เพราะว่าวันจันทร์เรามีนัดนะครับ มีนัดถ้าไม่เสร็จมันจะยุ่งครับ มันจะต้องหาแนวทางวิธีแก้ไขใหม่ครับ จะต้องได้ย้ายรถเทรลเลอร์กลับบ้านอีกนะครับ ถ้าเสร็จก็คือกลับพร้อมกันเลย ทั้งแมคโครทั้งเทรลเลอร์ครับ สารวัตรก็เลย ทำโอครับล่วงเวลาครับ อ้าว บอกให้เฮ็ดฮอด สามทุ่มเลยครับ จัก สองทุ่มยังค่อยนอนเด้อครับยังค่อยเศร้า ทอยดินครับผม ทอยไส้กลางนี่ไปครับ ทอยไส้ออกข้างนะครับออกข้างแล้วไปไปข้างหลังด้วยครับ ออกข้างด้วยไปข้างหลังด้วย พรุ่งนี้ก็มาเก็บคันนะครับ ออกไส้ออกหัวก็โอเคแล้วครับจบแล้วครับ มันบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง สาลูกขนาด สองพันหนึ่งร้อยนี่ พูดนะครับ หลักเสียบอยู่พุ่น กี่ดีพุ่นพุ่นครับกี่ดีหนึ่ง พุ่นครับ ยี่สิบคูณสี่สิบแปดครับ ทำให้เกินไว้นิดนึงครับเพราะว่า มัน บางจุดมันไม่ถึงสามเมตรครับ แต่ว่าน่าจะถึงอยู่นะนี่ไหมพี่น้อง อ่ะโอเคครับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับไว้ติดตามคลิปหน้า เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ